I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you.
ฮะ เสานี่ไง เดี๋ยวไปเติม เราเจอกัน ไป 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 นี่ลูกนี่
ผมเชื่อว่าการพาตัวเราไปในจุดที่เรามีความสุข ไปพบเจอเรื่องราวดีๆให้เราจดจำ เป็นสิ่งที่ตัวเราเองต่างรับรู้ความสุขนั้นง่ายที่สุด วันนี้ผมและเพื่อนๆ เลือกเส้นทางการเดินทาง จากกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าสู่จังหวัดน่าน ในช่วงของวันสุดท้ายของสัปดาห์ พวกเราเองก็อยากจะพาตัวเราเองไปเจอภูเขา ต้นไม้กลิ่นไอฝนที่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่ส่วนตัวผมก็ชอบนะ ถึงแม้ว่าก็หวั่นๆเรื่องฝนที่จะตกลงมาระหว่างทาง ที่อาจจะเป็นอุปสรรคมาทดสอบเรา ระหว่างการเดินทาง ส่วนวันนี้ในการเดินทางวันแรก เราจะขับไปแบบเรื่อยๆ ซึ่งมีแพลนที่จะไปพักสักครึ่งทาง สักแถวจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมง เราเองคงจะได้เสพบรรยากาศสองข้างทางอย่างที่เราตามหาไปเรื่อยๆ แวะนู่นแวะนี่บ้าง เอาเป็นว่าประหยัดแรงที่สุด ไม่ต้องแข่งกับเวลา ที่เราเพิ่งหลุดจากกรอบเวลาชีวิตประจำวันของเรามา เช็คอิน เวลากี่โมงตอนนี้
ต้องมาดู
ตอนนี้เวลากี่โมง
ตอนนี้เวลา 02:19 นาที
ตีสอง
ใช่
ตีสองเก้านาทีหรือ 19
เราเพิ่งได้ เข้าที่พักครับ
จันโบยครับนั่นจันโจ จันโจ หนังชีวิต
เดี๋ยวถ้า
โทรไปหารถไฟพี่ยังไม่นอนหรอกตอนนั้นนะ
อ่า
ฮะ
ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
รถไฟยังไม่นอน
รถไฟไม่นอนก็เดี๋ยวรอเจอกันนะรถไฟ bicycle อีกคันหนึ่ง
ไปสิเข้าไปถึงแล้ว
bicycle ไม่ได้หลับละ
ตอนนี้เรามา Hop in Hop in เออ แจ๋ว ลุยครับ จันโจบอกให้ฟูครับ ตูนแบนทุกคนเลย กรุงเทพพิษโลก
โลกก็แค่ปากซอย แต่ซอยนี้ขอพักสักนิดนึง
ปั๊มนี่แล้วนะ ง่วงกันดิ
ซอยแรกซอยแรก
ว่าสนุก ครับผม คุณเทศ คุณเทศไลฟ์สดหน่อย
สวัสดีครับ
ไลฟ์สดหน่อย
ตอนนี้เราถึงสถานีเด่นชัยครับด้วยตู้นอน 224 248 ครับ
เราที่แปดเราที่แปด
คุณโจนอนรถไฟเป็นไงบ้างครับ
รถไฟไม่รู้เป็นไงบ้างครับตอนนี้น่าจะหลังหักแล้วครับ
เราไปวันนี้
รถไฟก็กลนทั้งคืนนะครับ
มันมีขบวนชั้นสับชั้นล่างด้วย
มีขบวนชั้นล่างเลยนะ
อ๋อไม่รู้ว่าจะเล่าด้วย
มีทั้งชั้นล่างแล้วก็มีทั้ง
มีขบวนชั้นหนึ่งสองสามครับโอ
เอาไปว่า เราผ่าฝนมาเราผ่าฝนมา
้ โอ้
ฮะ
นี่ section 2ครับพี่แจ็ค
ใช่ครับผม พิษณุโลกน่าน
พบกับหมอก บนดอยนะครับอากาศประมาณสัก
บนหน่อย
15 องศาได้นะครับนอนกันทั้งคืนครับ
ไอเลยครับ
ไอมาเลยครับโอ้โห เราจะไปไหนครับ ยังไม่ได้ครับ
ว้าว มาละครับ กันหมดครับวันนี้เราอยู่ที่
วัดครับ ทำบุญ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร องค์หลวงพ่อ พระพุทธชินราช
So hold me tight through The night.
หลังจากที่เราพักครึ่งทางจังหวัดพิษณุโลก ช่วงเช้านี้เราทั้ง3คนไปกับ2ล้อคู่ใจของเรา การเดินทางในวันต่อมา เราใช้เส้นทางพิษณุโลกเข้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์
Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. Mm, mm. I hope it never ends. This
ความรู้สึกตอนนี้ถ้าถามใจก็คงบอกได้ว่าเป็นความอิสระที่ได้มาตรงหน้า มันเหมือนกับทำให้เราปล่อยใจไปกับเส้นทางหลายร้อยกิโล เหมือนใจเราได้หยุดเคลื่อนไหว ไปกับสิ่งเดิมๆที่เราผ่านช่วงซ้ำๆของชีวิตของวัยทำงานอย่างพวกเรา
So hold me tight through the night.
ท่าเป็นไง
สุดเราก็ถึงอุตรดิตถ์นะ
ฮะ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
101ถึงเด่นชัย เฮ้ยเขารอเราเด่นชัยหรือรอที่ไหน
บอกว่าดินแดนแห่งฝันสวรรค์บนดินอุตรดิตถ์เมื่อกี้ได้อ่านป้ายไหม
แจ็คบอกให้เอาท่าการบริหารดึง
ท่าหารหนึ่งท่าครับอาจารย์มดท่าอะไรครับ ท่าอะไร
เอวครับ
ลดเอว แต่ท่าการทำให้ ไม่ปวดก้น
ปวดก้นเลยครับเพราะว่านั่งมาทั้งวัน
ผมทำนี้ถือไว้
อาจารย์แจ็คครับ อาจารย์แจ็คครับ ทั้งขาทั้งก้นครับ
ทำกันไปนะทุกคนเลย
ทั้งขาทั้งก้นครับ อาจารย์โจครับ
อย่างนี้ครับ
ทำไมครับ
นวดหัวใจครับ
นวดหัวใจ
ทำให้ไม่ปวดใจครับผม
พามโอ้โห ขับรถไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยใจ
นั่งนึกอยู่
อยู่ที่อุตรดิตถ์ คนเต็มคนเต็ม
เมืองอะไรครับอาจารย์แจ็ค
เมืองลับแล
เมืองลับแลเขาบอกเราจะหลงทางไหมครับ
อุตรดิตถ์เขาบอกว่าเป็นดินแดนแห่งฝัน
ฝันเลยใช่ไหม
สวรรค์บนดิน
อันน่ะ
ไว้บนป้าย
โอ้โห
รอนหก
ก็เกือบชนเพราะมองป้ายเลย
ชีวิตที่ดีบางทีเราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง บางทีการออกไปค้นหาชีวิตดีๆของแต่ละคนก็มีแนวทางที่แตกต่างกันไป สำหรับพวกเราการได้ออกมาไปจากจุดเดิมๆของชีวิต มันโคตรวิเศษและกลับกลายเป็นชีวิตที่แสนธรรมดา แอบมีความรู้สึกดีๆตลอดเส้นทางในการเดินทางครั้งนี้
Count to 10, then open up my eyes. If you're gone.
I'll take it as a sign, but if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby.
อะไรนะอะไรนะ นี่ทางหน้ามีปั๊มมาได้เลยนะปั๊มปตท เจอปั๊มปตทข้างหน้านะ อะไรนะ โอเคปั๊มปตทข้างหน้านะ โอเค โอ้ย โอเค แวะรอโมดกับจานโจปตท ในตัวเมืองน่าน แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีสหาย3คน ที่ร่วงหน้ามาก่อน เราตามมาสมทบ เห็นว่านัดเจอกันแมคโครจรัญเอ้ยไม่ใช่ แมคโครน่าน นั่งพักสักพัก ร้อน
และการเดินทางมาน่านครั้งนี้เรายังมีเพื่อนเราที่ต่างคนต่างมากันตามเส้นทางที่เลือกตามสะดวก อย่างตอนนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางเรา2คนจองรถไฟจากหัวลำโพงนั่งกันมาตั้งแต่หัวค่ำนู่นแหละ จนมาถึงสถานีเด่นชัยจังหวัดแพร่ แล้วก็หารถสองแถวโบกขึ้นกันมาเพื่อเดินทางมาพบกันที่จังหวัดน่าน สนุกกันไปเลยทีเดียวครับ และที่น่าจะเป็นการเดินทางที่สันโดษที่สุดก็คือเพื่อนเราคนนี้ เดินทางคนเดียวมาจากกรุงเทพนั่งรถทัวร์จากขนส่งหมอชิตเพื่อจะมาพบพวกเราที่จังหวัดน่านเช่นกัน
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings to Screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it
การเดินทางคนเดียวของเขาครั้งนี้ ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรก ในเส้นทางไกลๆแบบนี้ เจ้าตัวมีโอกาสมาถึงก่อน จึงมีเวลาได้ออกไปปั่นจักรยานเล่น เที่ยวชมบรรยากาศในตัวเมืองน่านก่อนใครๆ
และนี่นะครับ แก้ปัญหาการขนของ แพ็คของ
We only need the two of us together. We only need the two of us together.
โอ้เสียงคลาสสิกจังอะ
เอ็กซ์ตร้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มดมาถ่ายรูปพี่
โอ้โหเหี้ยอะไรของมึงวะ
อะไรวะ
นั่นแน่ยามาฮ่านะนั่นแน่ ไอเฟิร์นมันเคยมีนะ
นั่นน่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นนี้ไอเฟิร์นซูซูกิลืมไป นั่นแน่ แต่มันแบบมันแย่กว่านี้ เฟิร์นขี่ไม่ได้ เดี๋ยวมันเปลี่ยน อ๋อ
วางลงก่อนพี่ลงไม่ถนัด
อยู่น้ำจับ
ไปดูนะพี่อย่างนี้เลย ไอ้เหี้ยช็อตนี้เท่จริงผมบอกเลย
อะไรพี่แจ็ค
ถ่ายรูปก่อนเว้ย
ใครมีน้ำให้ผมกินน้ำไหม น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอยู่รถนี้ไงเปิดเลยเปิดเลยเปิดได้
ต้องเอากระเป๋าออก
ไม่ให้เปิดไม่ให้เปิด เปิดซิงอดทนไว้
มันจะจอดแล้วเมื่อกี้
ถ่ายรูปลงก่อนถ่ายรูปลงก่อน จอดอยู่คนเดียวนะเมื่อกี้คือผมบอกแล้วชุดแบบนี้เหมาะมาก
พวกเราหยุดแวะระหว่างทาง ปล่อยตัวเองไปกับเสียงสนทนาตามวัย จนบางทีรู้สึกได้ว่ากลับไปเป็นเหมือนวัยเด็กที่โหยหาความสนุกแค่เพียงได้หัวเราะและแจกรอยยิ้มให้กับคนข้างๆเท่านั้นก็เพียงพอ หนังชีวิตครับวันนี้
รถขับไปแม่ง101 7ย่านน้ำ
ถึงที่หมาย เรียบร้อยครับ
ดีนะมันยังถึงอ่ะ
จริงไหม
ใช่
แต่ดีนะเขาถึงเขาแสดงว่าเขาก็
ระหว่างทางนี่หนังชีวิต
ไม่ไอ้รถมันมึงลองโทรถามร้านดิ
ดีแล้วถึงแล้ว
ล็อกมันแล้วเนี่ย
แล้วหรอ
รถบังเหรอ
รถบัง
จะได้อยู่คือจริงๆกันนะ
ใช่มันลงไม่ได้
ครับ มัน
ได้
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผม
ได้ครับได้ครับ
สักคืนหนึงก่อน
ได้ครับได้ครับ
ครับ
หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแบบนะครับ เราหาวิธีให้ครับ
ได้ครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
มันไม่ใช่มันนวล ไป
แบบ
คือไม่คือที่สำคัญอ่ะมันเอาอันนี้ออกไม่ได้ด้วย เอา
YouTube วิธีการเปิด
ดีนะมีเน็ต
เหรียญ นะอาจารย์มดตอนนี้เรา
ผมว่า
ขับมาจาก
จริงๆทุกอย่างมันจะราบรื่นเลย
ราบรื่นอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยเขาเรียกหนังชีวิต
นะ หนังชีวิตนะ
ใช่ฮะ
มันไม่มีอะไรราบรื่นตลอดนะ
ติดแล้วครับ อันไหนถอดไปแล้วเอาไว้นี่ให้ผม
เอาไม้ไปลองก่อน
ต้องอย่างนี้เนี่ยถึงจะอร่อยถ้าเป็นพิธีรีตองมาก
ใช่ใช่
หายาหัน
เอาไฟมาดิ
ขนาดพ่อโอ้ยยิ้ม อิงสักลายไหม
ไปซื้อทุกวัน
เนื้ออย่างเดียว ยังไม่รวมพกจาน
แจ๋ว
เมื่อกี้พี่โจเรียก เอามาเล่นเลยเอาเผื่อพรุ่งนี้เช้าต้มเด็กรอบไง
ล้นแล้ว
ฟอง
ไอ้เหี้ยปรับแก๊ส
ปรับเอาลงเอาแก๊สลง
นี่ไงเอาแก๊สลงแล้ว
มันชื่อเตาอะไรวะพี่แจ๊ค
วางไว้ก่อน
เย็ด
รูดนะ
เย็ดมือผมแม่งจับอะไรมา
ค่อยไปแบ่งกันไง
ไม่ต้องเหี้ยแม่งไม่แบ่งกันแล้ว
ปอบลงพี่ไฟ
เป็นอย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละอร่อย
ต้องแย่งกันกิน จะเอาอะไรกันแน่
อร่อยอ่ะ ร้อน
เนี่ย
พี่ต้องหาตังค์ผ่อน
เผ็ดเลย
950 บาท
ใหญ่จริงคนนี้เขาบอกแล้วใหญ่จริง
จานมดครับจานมด
ครับ
โอ้ยมดครับผมวันนี้รุ่นสวัสดิ์ยามเช้า
จะบอกเลย
เหมือนบ้านชมกิงคอง
ครับ
ไม่เลยแต่ว่าได้ยินของ เต็นท์สองเซเว่น
ถุงรองโลตัสก็มา
เมื่อคืนไม่น่าช่วยเลย ได้ไหม
บอกว่าไปซื้อไอ้หนู เดี๋ยวจะไปซื้อของนอตเฟซมาใช้ดีกว่า
ใส่หมวกนอนเหรอบอล
ไม่ใส่เลย
อ๋อ
มาใส่เลย ไม่มีหมอกนะพี่แจ็ค
ต้องไปยืนดู
ไม่ต้องมีเต็นท์อะไรนะเอาเฉพาะผ้าปูรองนอนนอนข้างเต็นท์ก็ได้
โจ
ไอสัตว์ตาย
บ้านสเตอริโอเลยว่ะเมื่อคืนน่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินไอ้ที่ลำโพงซ้ายลำโพงขวา
มันเรื่องจริงเหรอที่พูดกัน
มันเรื่องโกหกพี่
เมื่อคืนเราข้ามเขาลูกนี้มาเนี่ย
เนี่ยผมบอกพี่แล้วให้พี่นอนตรงนี้เงียบ
เสียงกลมันข้ามเขาลูกนี้มาเหรอ
จริงๆน่าจะไปกลางตรงนู้นนะผมมาตรงนู้น
เนี่ยคิมิโนโตะ
คุณออกมาเหมือนกับเพิ่งได้กัน
โอ้พันโอ้ผมออกไม่ได้ถ้าออกไปเนี่ยเต็นท์พังเลยนะบอกเลย
ฟาดหมดเลยนะ
ไหนมดมึงถึงนอนอะไรของมึงวะหนาวหนาวของมึง
เออได้ยินแต่เสียงโมกับเสียง
บางบางวะ
หนาดิ20
ผมขี้ร้อนพี่ผมขี้ร้อนพี่เอ้ยไม่เอาพี่ใครวะ
เมื่อคืนมาปิดไอ้นี่เหรอปิดเต็นท์เหรอ
เหรอเมื่อคืน
เฮ้ยโคตรหนาวเลยว่ะขยับ
ตอนแรกรถมันก็กวนแหละแต่ว่าพี่แอนเมื่อกี้ที่
เอาอะไรเอาเดี๋ยว เอา
สุดกอง ให้พูดไปอย่างนี้แม่งยังสุดบอกให้
คนพูดวิวอย่างนี้นะ
ครับผมมาเที่ยว คุณก็ต้องให้คนมาพูด เอามา
ฟังก็ไม่ต้องกลับมาบอกว่าดูแล นิเทศครับ
เออไม่ใช่ดูแลวิทยากร
ผมก็ทำงานนะ ผมก็ดูแลวิทยากรมาทั้งแต่กรุงเทพ
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo.
เมื่อเราเดินทางจนถึงปลายทางที่เราวางไว้ แต่ใจผมกลับคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นเดิม ที่ต่อให้เราเดินทางมาไกลขนาดไหน เรายังเสาะแสวงหาพื้นที่ความสุขเล็กๆบนโลกใบนี้ต่อไป
You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, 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 ooh, ooh.